สวัสดีครับ วันนี้นะครับทุกๆท่านอยู่กับช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ มาขุดมันมือเสือนะครับ ที่ผมปลูกไว้กับคุณพ่อนะครับ ที่บ้านสวนที่จังหวัดชัยนาทนะครับ เราก็จะขุดประมาณปีละหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เคียงที่จะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าหัวมันที่เราขุดมาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะบอกเทคนิคการปลูกมันมือเสือแบบง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ ปลูกกันนะครับ เดี๋ยวมาดู มันมือเสือแปลงนี้กันเลยครับ อันนี้คุณพ่อ ปลูกไว้ เทคนิคการปลูกนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ หลังจากที่เรา ขุดเก็บเกี่ยวผลผลิตจะเอาไปขายหรือจะไปทำอะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องต้องเหลือหัวเล็กๆไว้นะครับ แล้วก็ฝังแล้วก็ปลูกไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับปุ๋ยที่เราใช้ก็ใช้พวกปุ๋ยขี้วัวอะไรเงี้ยรองก้นหลุมอะไรต่างๆ เสร็จแล้วหลุม แต่ละหลุมของมันมือเสือของเรานะครับ เราจะต้องทำ ค้างให้เขานะครับ อันนี้คุณพ่อผมก็จะใช้เป็นไม้กิ่งไม้ทั่วๆไปที่เราตัดตามสวนไร่นาของเรานะครับ ก็ ความสูงของไม้ก็น่าจะสักประมาณสองเมตรนะครับ หรือเมตรกว่าๆให้มันมีกิ่งมีแขนงอย่างนี้ก็ได้ครับ เถาของมันจะได้ล่ามได้สะดวกนะครับ ดู ตอนนี้ใบของเขาก็ออกจะเหลืองๆหน่อยๆนะก็ถือว่า เป็นสัญญาณว่าสามารถขุดได้นะครับ ก็อาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการ กำจัดวัชพืชนะครับ ก็ ก็จะดูรกๆหน่อยใช่ไหมก็ปลูกไว้หลายหลุมอยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมคุณพ่อผมก็จะขุดขาย แล้วก็บางท่านก็ซื้อนำไปทาน บางท่านก็จะซื้อไปเป็นพันนะครับ เอาไว้ปลูกทานเองนะครับ ก็เราจะขายทั้งสองอย่างเลย ใครอยากจะได้หัวพันธุ์หรือจะได้ นำไปทานก็แล้วแต่ ดู ถ้าขุดหมดเนี่ยก็น่าจะได้ หลายกิโลอยู่ครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่รู้ว่านะอ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้หัวจะใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้เพื่อนๆดู เห็นไหมเขาก็จะล่ามเนี่ยเป็นใบของเขา ปลูกแบบง่ายๆเลย น้ำก็ไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตรงนี้มันใกล้ร่องน้ำ นานๆคุณพ่อผมจะ นำน้ำมาลดพวกส้มโออะไรต่างๆเนี่ยก็ถึงจะลดทีหนึ่ง ก็ไม่ได้ให้น้ำเยอะมากมายอะไร จริงๆแล้วมันชนิดนี้นะครับ มันเป็นง่ายขึ้นง่ายครับ อันนี้เหมือนเอาหัวของเขานะครับ มาโยนโยนทิ้งไว้เนี่ย เขาก็ล่ามเห็นไหมพอเจอน้ำฝนโดนอะไรเงี้ย เขาก็จะเราไม่ทำค้างทำอะไรให้เขา เขาก็จะล่ามขึ้นตามต้นไม้เองเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ย เนี่ยแบบนี้ก็ขุดได้นะครับ เนี่ย จุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมล่ามขึ้นต้นมะม่วงนะครับเพื่อนๆสังเกตเขานะครับ ใบของเขาเนี่ยจะเป็นรูปคล้ายๆหัวใจนะครับเพื่อนๆเนี่ยหัวใจเล็กๆ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่เราจะขุดกันเลยละกัน ซึ่งคุณพ่อบอกว่าจุดนี้เนี่ยปีที่แล้วไม่ได้ขุด แล้วก็ค่อนข้างที่จะงามมากเลย มันล่ามขึ้นต้นมะพร้าวครับเพื่อนๆเห็นปะ คุณพ่อผมก็กลัวต้นมะพร้าวจะตายใช่ไหม ก็เลยบอกให้ผมกับคุณอภัยขุด จุดนี้ก่อนนะครับ เพื่อดูซิว่าหัวมันจะใหญ่แค่ไหน อ่ะคุณอภัย
สวัสดีจ้า
สวัสดีเพื่อนๆหน่อยดิ
สวัสดีจ้า
อาจจะ คุมตัวคุมหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าบ้านของเราเป็นบ้านสวนเนาะ ยุงค่อนข้างเยอะมากเลย เราก็ต้องแต่งตัวให้รัดกุมกรณีที่เข้าสวนนะครับ เจอหัวเขายัง มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะได้หัวใหญ่มากน้อยแค่ไหน
เฮ้ยหนูโดนเอาเสียมโดนซะแล้ว โดนเสียมซะแล้ว
นี่เพื่อนๆได้มาแล้วหัวแรก โดนเสียมคุณอภัยจัดการไป เพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันชนิดนี้เอาไปทำอะไรทานได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นของคาวที่ผมเคยทานนะครับ ก็เป็นแกงส้ม แกงส้มแล้วเขาก็จะใส่ มันชนิดนี้หั่นไป ถ้าแกงส้มผักบุ้งแล้วก็ใส่มันเพิ่มเติมไปก็จะอร่อยไปอีกแบบ ของหวานก็ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือจริงๆแล้วค่อยเอาไปต้มหรือไปนึ่ง แล้วก็ จิ้มน้ำตาลก็อร่อยแล้วครับ หรือจะไปทำ เมนูที่เป็นแบบ เป็นน้ำกระทงกะทิคล้ายๆน้ำกะทิแตงไทยก็ได้ใช่ไหมคุณอภัย
จ้ะ
หรือเมนูอื่นๆมีอะไรอีกไหมคุณอภัย
ที่ส่วนมากเขาก็ไปแกงทำขนมหวานก็มีแค่นี้แหละ
เออแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ แค่แค่เอาไปต้มนะครับ เอาไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยก็อร่อยแล้ว หรือจะกินเฉยๆก็ได้ นี่เพื่อนๆ จริงๆมันเป็นมันมือเสือนะครับ แต่ถามว่าทำไมเป็นมือเสือ จริงๆแล้วถ้าเกิดมันสมบูรณ์หรือ มันงามๆจริงๆเนี่ย มันจะเป็นรูปคล้ายๆมือเสือหรืออุ้งตีนของเสือ เขาคงคิดว่ามันเหมือนเขาก็เลยตั้งชื่อมันชนิดนี้เป็นแบบนั้นแน่เลย แต่จริงๆชื่อเป็นทางการ ชื่ออะไรประภัยรู้ไหม
ไม่รู้จักเลย
เออ อ่ะเห็นไหมขุดมาแล้วก็ได้ประมาณนี้ จริงๆแล้วตรงนี้มันอยู่ร่มเลยเนาะมันไม่ค่อยโดนแดด
ไม่หมดเลยนะเนี่ย
อ่ามันอยู่ลึกไปหน่อย ทำให้เพื่อนๆดูดิมันอยู่ มันไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่เหมือนเหมือนแปลงเมื่อสักครู่นี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะครับแปลงนี้ ดูดิ อ่ะมาดูอีกมุมนึงนะครับคุณอภัยเฮ้ย <laughs> มาดูมุมนี้กันบ้าง ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าบ้านผมเป็นบ้านสวนอาจจะมีเสียงนกเสียง อะไรร้อง ก็เป็นธรรมชาติดีวันนี้ผมไม่ได้ใส่ไมค์นะครับมันก็เลยแบบ ให้เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติจริงๆ เดี๋ยวขุดตรงนี้เสร็จลองไปขุดตรงที่พ่อปลูกไว้ใหม่ด้วยก็ได้ภายสักสักหลุมหนึ่ง
ได้
เออถ้าตรงนี้มันหัวมันน้อยเนื่องจากว่า ปีที่แล้วไม่ได้ขุดด้วยเราไม่รู้ว่าหัวมันจะเน่าแล้วก็ฝ่อไปหรือเปล่าเนาะ จริงๆมันต้องขุดทุกปีเนาะภายเนาะ
ก็ขุดทุกปีนะ
อืม
หัวมันอยู่นู้นข้างในลึกๆนั่นน่ะ
เอายาก
ต้นมะพร้าวมันบางหมดแล้ว
แล้วมันมีรากมะพร้าวด้วยหัวมันก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดี
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะอันเก่า
เออดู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 เพื่อนๆดู ขุดสวยๆเลยนะอย่าให้โดนหัวเอองัดมา อืม
ระวังหนามเนอะ
เออและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันชนิดนี้ที่เถาเขามีหนามด้วยฉะนั้นเวลาจะขุด หรือจะทำอะไรกับเขาก็ระมัดระวังใส่ถุงมือก็ดี
ระวัง
อ่ะเห็นไหมหัวฝ่อเลยอ่ะ เสียดายปีที่แล้วไม่ได้ขุด
อ่าใช่
นี่หัวเบ้อเร่อเลยครับเพื่อนๆ
ใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่ จริงๆผมกับคุณอภัยเคยทำคลิปไปรอบนึงแล้วล่ะแต่ก็หลายปีแล้วเนาะมาขุดมันมือเสือกับคุณพ่อก็บริเวณนี้นะครับที่ขุดไป
ใช่ อ๋อ
แล้วเราก็นำหัวเล็กๆเนาะแล้วก็ ต้นเขาที่ยังมีรากอยู่ก็คือฝังไปเหมือนเดิม
นี่ไง มันจะเหมือนอุ้มเสือ
ไหนไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่ไง เหมือนติ้นอุ้มเสือ
ความความหน่อยความความ
อ่ะ
เออ
เนี่ย
พลิกพลิกไปพลิกมาหน่อยดีให้เพื่อนๆได้เห็นเออ
เหมือนมือเหมือนเสือปะมือเสือปะ
เออ อ่ะโอเคขุดต่อ อ่ะให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกทีหนึ่ง จริงๆครอบครัวเรามีสี่คนขุดมาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ เนี่ยก็ นำไปทำอาหาร ทานได้
เวลาอยากกินแล้วค่อยมาอ่ะ
เนี่ยบริเวณนี้ครับเพื่อนๆ ตรงเนี้ย เห็นไหมเราก็ฝัง ต่อเพื่อให้ปีหน้าเราจะได้กินอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมคุณอภัย
ใช่จ้ะ
คุณพ่อผมก็จะทำแบบนี้หรือหรือหัวเล็กๆแบบนี้ครับเพื่อนๆถ้าเราไม่เอาไปทานเราก็ฝังดินไว้ก็ได้ ถ้าเราไม่มีอะไรรองก้นหลุมเนี่ยเราก็หาขี้วัวมาหว่านที่หลังก็ได้นะครับ แถวนู้นนะต้นนู้นนะ
อันนี้มันไม่มีแล้วมันเป็นต้นใหม่มันไม่มีหัว
อ่า แล้วเพื่อนๆดูนี่นะครับที่บอกว่าระวังเถาเขาจะมีหนามเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เวลาเรามาขุดเนี่ยเราจะมาดึงเถาเขาออกหรือยังไงเนี่ยระมัดระวังด้วยนะครับ จริงๆแล้วผม กับคุณอภัยขุดก็ไม่ค่อยได้เอาเถาออกสักเท่าไหร่หรอกเราจะ ปล่อยให้เขาแห้งเหี่ยวไปเอง โอเคเดี๋ยว ใส่กระแป๋งเอาไปที่บ้านของเรานะครับ กิ่งไม้อะไร ทำอาหารได้มื้อเลยนะภัยเนาะ
ได้หมดหลาย มื้อนะถ้าสี่คนก็สองมื้อแต่ถ้าต้มน้ำตาลก็น่าจะแป๊บเดียว
อืม อ่าอันนี้แค่ กอเดียวหรือ เขาเรียกอะไรนะหลุมเดียวใช่ไหม
หลุมเดียว
หลุมเดียวที่อยู่ตรงนี้อ่าตีซะว่าประมาณสองหลุมแล้วกันเพราะตรงนี้ ใช่ไหมกับตรงนู้นอ่า
ตรงนู้นกับตรงนี้ จริงๆไอ้ตรงนู้นอะเยอะมากเลยแต่มันเข้าไม่ได้
เออมันมีรากต้นมะพร้าวด้วยเรื่องเรื่อง ได้ไหม เดี๋ยวเราจะมาขุดตรงที่คุณพ่อปลูกไว้นะครับอันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้ว คือ หลุมนี้มันโค่นพอดีก็จัดหลุมนี้เลยขุดง่าย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีหัวมากน้อยแค่ไหน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ พันธุ์ของมันมือเสือนะครับเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยลงคลิปไปแล้วมีเพื่อนๆหลายท่านคอมเมนต์สอบถามกันมาว่าอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้ครับตอนนี้ผมขยายพันธุ์ค่อนข้างเยอะแล้วหรือจะมาหาพ่อผมที่สวนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ แผนที่ Google Map นะครับไว้ใต้ล่างคลิปนี้ก็กดที่ลิงก์แล้วก็มันจะมีบอกเลยว่าอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็ให้อ่า Google Map พามาที่สวนของผมได้เลยนะครับมา คุยกับคุณพ่อแล้วก็ขอซื้อพันธุ์ได้เลยจริงๆแล้ว อาจจะ ไม่ขายก็ได้แบบ อาจจะให้ฟรีก็ได้ครับอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราที่สวนของเราไม่ได้มี แค่มันมือเสืออย่างเดียวนะครับถ้าท่านใดมาเที่ยวแล้วอาจจะได้ผลไม้ชนิดอื่นๆไปด้วยก็ได้ อ่ะโอเคพูดเยอะแล้วเดี๋ยวมาดูมันกันดีกว่า
อุ้ยหัก
นี่ คุณอภัยทำหักอีกแก นี่เนื้อของเขาก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับเพื่อน
ดินแข็ง
ๆอันนี้เหมือนจะมีแมงมีอะไรมาเจาะนิดหน่อย เนี่ยถ้าขุดช้ากว่านี้แมงกินหมดเลยนะหัวเนี่ย
ถึงเวลาแล้ว
อืมถึงเวลาที่เราต้องขุดแล้ว นี่
หัวใหญ่อยู่นะ
เนี่ย ต้นเดียวนะครับเนี่ย นี่ของจริงอยู่ด้านล่างนี่เอง ดูเพื่อนๆหัวใหญ่มากนั่น
ขอโทษ
<laughs> ก็เวลาขุดก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ดูตัวอย่างคุณอภัย เสียม ค่อยจะไปโดน
ขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
นี่ใหญ่มากๆเลย นี่หัวนี้แน่นอนมาก นะยังไม่หมดเลย จริงๆแล้วหลุมนึงเนี่ยมันไม่ได้มีต้นเดียวนะไผ่เนาะ
ใช่พ่อก็ฟังแล้วจะหลุมแล้วสอง สองหัวสามหัวมันก็เยอะเนี่ยโอ้โหมันลึกแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวรอดูหัวถัดไปนะครับ ว่าจะใหญ่หรือเปล่า อืมได้อีกแล้ว
เออ
ขาด อุ้ยตรงนั้นหัวใหญ่แน่เลย
อ๋อ
ขุดอีกนิดนึงขุดอีกนิดนึง ขึ้นแล้ว นัว
ถ้าขุดมัน ไหน
คุณประภัยเขาอยากขุดครับเขาไม่ชอบถ่าย ผมต้องเป็นคนถ่ายให้
หัวบักเอฟ
อืม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพื่อนๆดู
นี่อันนี้มันมีหัวอีกใช่ไหมก็ฝังได้ปะ
เออ จริงๆแล้วเราต้องตัดออก
ใช่ เอามีหัวอีก
ตัด ตัดไอ้ส่วนที่เป็นเถาออกไปก่อนถ้าเราจะปลูกใหม่ เออมาโอ้เละหมดแล้ว
เล็กหมด
ถ้าขุดอย่างนี้พ่อด่าเลยเนี่ย
มองไม่เห็นน่ะ อุ้ยเง่าหนึ่งทำไมมันได้เยอะจัง
ก็บอกแล้วอันนี้ปีต่อปีไงอันเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะฝ่ออ่ะ
โอ้
คือคือหัวใหญ่ฝ่อแล้วหัวน้อยๆแบบนี้คิดว่ามันน่าจะเจริญเติบโตครับแล้วก็มาเป็นหัวที่เราขุดเมื่อสักครู่เนี่ย อ่ะมาดูวิธีปลูกนะครับเพื่อนๆง่ายๆเลย มีหลักให้เขา หรือไม่มีหลักยังได้เลยเขาก็ล่ามตามพื้น แต่เถาเขาใบเขาก็จะไปรับแสงได้น้อยอันนี้คือเถาเก่าสามต้น อ่า แล้วก็เอาดินกลบลงไปเลย ง่ายๆเลยเพื่อนๆ แค่นั้นแหละหรือจะเอาฟางเอาใบไม้มาคลุมกกก็ได้แล้วก็รดน้ำ อืมมาดูนี่ หลุมนี้ที่เราได้ ก็ถือว่าเยอะอยู่
สองต้น
อืม โอเคเราก็ได้มันมือเสือมาแล้วเต็มกระแป๋งเลย พอทานแล้วล่ะ ตีซะว่าประมาณสองหลุมครับได้มาเท่านี้หนึ่งกระแป๋ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปขุดมันมือเสือของผมกับคุณอภัยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะได้ไอเดียให้เพื่อนๆไปประยุกต์ปลูกมันมือเสือกันนะครับมีพื้นที่ว่างๆเราจะได้มีผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ทานในบ้านหรือถ้าใครปลูกเยอะๆเนี่ยก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมสามารถนำไปขายได้ด้วยนะครับขายได้ทั้งหัวที่ คนเอาไปบริโภคหรือเป็นการขาย พันธุ์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณอภัยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสุดท้ายนี้อย่าลืมอะไรคุณอภัย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของหนูเลยนะคะ
บรรยากาศบ้านสวนของผม อ่าลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศครับเพื่อนๆ
กล้วยเยอะมาก
เออ บ้านสวน ธรรมชาติมากเสียงนกเสียงกาเสียงกระรอก นี่ผลผลิตของเรา เดี๋ยวเราจะนำไปทำกล้วย เบรกแตกกล้วยฉาบ
รอติดตามชมนะคะ
รอติดตามคลิปจากคุณอภัยได้เลยสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ